สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาทำแกงบวดมันพร้าวมะพร้าวอ่อน เป็นเมนูตามฤดูกาลนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะ เป็นเมนูบ้านๆหาทานยากค่ะ ช่วงหน้าหนาวนะคะ ถึงจะได้ทานค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็มาเตรียมมันพร้าวค่ะ นำมันพร้าวมาปอกเปลือกนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดเจ็ดร้อยกรัมค่ะ ปอกเปลือกลึกๆเลยนะคะ เพราะว่าข้างนอกเขาจะมีส่วนแข็งๆอยู่นะคะ เอาออกให้หมดเลยค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนำมาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามต้องการได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนำไปล้างให้สะอาด สองถึงสาม น้ำค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมาต้มค่ะ ต้มในน้ำเดือดนะคะ ให้สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตัวมันพร้าวนะคะ เขาจะมียางเหนียวๆนะคะ ต้องต้มก่อนค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ตักขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเตรียมตั้งหม้อหรือว่ากระทะค่ะ วันนี้เราใช้กะทิทั้งหมด ห้าร้อย กรัมค่ะ จะแบ่งใส่ครึ่งนึงก่อนนะคะ ที่ใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมีความข้นนะคะ จะใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ เกลือป่น หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาค่ะ น้ำตาลมะพร้าว สองร้อย กรัมค่ะ น้ำตาลทราย ห้าสิบ กรัมค่ะ จากนั้นเคี่ยวให้น้ำตาลละลายดีเลยค่ะ น้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ ใส่ใบเตยมัดลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ จากนั้นใส่มันพร้าวลงไปค่ะ ต้มให้สุกดีเลยนะคะ ตอนนี้มันก็สุกดีแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่กะทิลงไปส่วนที่เหลือนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วตามด้วยเนื้อมะพร้าวอ่อนค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ จากนั้นต้มต่อประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตักใบเตยออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดไฟยกออกจากเตาจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงบวดมันพร้าวมะพร้าวอ่อน เป็นเมนูตามฤดูกาลหนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ